สวัสดีครับ ผมเป้ยางโทน วันนี้เรามาชมเหรียญจำปีใหญ่อาจารย์อิฐวัดจุฬามณี หรือเรียกว่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณ หรือเรียกว่า เหรียญจำปีอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีรุ่นแรกปี 2545 เนื้อทองแดง การดูเหรียญรุ่นนี้ ดูไม่ยาก เก๊แท้ ผมมีคลิปให้ดูใน YouTube ดูไม่ยากเลย อันดับแรก ดูที่รูเจาะ รูเจาะก็ค่อนข้างจะเล็ก อันดับที่2ดูที่พื้นเหรียญ พื้นเหรียญจะตึง กระแสปั๊มไม่เยอะ อันดับที่3ตรงขอบเหรียญ มีก้นหอยกลมๆวิ่งเต็มตามขอบเหรียญ อาจจะมีบางมาก ลองไปดูในคลิป แล้วก็ลักษณะตัวตัดเหรียญ ตรงหยักตรงนี้ จะมีฟันอยู่ตรงนี้ แบบนี้ ดูแบบนี้แท้แน่นอน 100% ไปที่ไหนก็แท้ เหรียญอาจารย์อิฐหรือว่าเหรียญจำปี รุ่นแรกปี 2545 ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ มีความหมาย นั่นหมายถึง การดูแล ปกป้องผู้ที่ครอบครอง เหรียญรุ่นนี้ คุ้มครองสิ่งไม่ดี คุ้มครอง สิ่งต่างๆ ในคัมภีร์โบราณ ใครที่ครอบครองยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ ก็จะมีความเจริญ มีอำนาจ มีเงิน มีลาภยศ มีวาสนา มีดวงที่ดี ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณหมายถึงอำนาจ อาจารย์อิฐวัดจุฬามณี เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ซึ่งหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ท่าน เป็นเกจิคณาจารย์ลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ที่โด่งดังมานาน อาจารย์อิฐเป็นลูกศิษย์เอกของท่าน อาจารย์อิฐ ท่านเรียนวิชากาเกจิดังๆ อย่างเช่นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ หลวงพ่อเริ่ม วัดจุกระเชย เหรียญนี้เดี๋ยวเรามาชมเหรียญนี้กัน สภาพเหรียญนี้สวย ดูที่จมูก จมูกนี้โด่ง แหลมมาก เหรียญมีผิวลุ้ง เป็นครามน้ำเงินน้ำเงิน สภาพนี้หายากมาก โค้ดตอกลึกชัดเจน พระองค์นี้ถือว่าสวยระดับ 100% มาดูด้านหลัง ด้านหลังเหรียญ ตัวหนังสือคมชัดไม่มีสึก และที่สำคัญเหรียญนี้ สวยแชมป์ ระดับส่งประกวด ดู เห็นไหมครับว่าสวยจริงแค่ไหน ดูที่จมูก จมูกโด่งมากเหรียญองค์นี้ ผิวนี่ลุงๆ เหมือนพระเพิ่งจะปั๊มออกมา เมื่อวาน เหรียญรุ่นนี้ปี 2545 เป็นเหรียญที่กำลังนิยมและน่าสะสม อนาคต อีกไกล ปี 2545 รุ่นแรก หรือพี่ๆน้องๆสนใจ ทักไลน์หรือว่า inbox ได้ทางข้อความ สนใจติดต่อ และอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ และเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป วิดีโอพระองค์อื่นให้ชม วันนี้ต้องขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ